สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ และข่าวแรกของวันนี้นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนบอลปีศาจแดงนะคะ หลังจากที่ได้มีเฮกันค่ะในการปิดตลาดหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะเขาก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มคว้าตัวมาเซลซาบิเซอร์กองกลางจากทางบาเยิร์นมิวนิกค่ะ ด้วยสัญญายืมตัวจนถึงเดือนมิถุนายน 2023 เลยนะคะ โดยที่ไม่มีออปชั่นซื้อขาดใดๆค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะเขาก็ต้องการมิดฟิลด์เข้ามาเสริมทัพค่ะ หลังจากที่ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าคริสเตียนอิริกเซนเจ็บหนักถึงขั้นต้องพักยาว 3 เดือนเป็นอย่างน้อยนั่นเองนะคะ เช่นเดียวกับมิดฟิลด์รายอื่นอย่างสกอตแม็กโทมิเน่นะคะที่มีอาการเจ็บเช่นกันค่ะ แล้วก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะคะที่ต้องพักยาวไปก่อนหน้านี้ค่ะ ซึ่งแมนยูนะคะก็ตกเป็นข่าวกับกองกลางหลายรายเลยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไปตกที่ซาบิเซอร์ค่ะ ก่อนที่ทั้งสองสโมสรนะคะจะบรรลุข้อตกลง แล้วก็มีการยืนยันถึงการย้ายล่าสุดค่ะ และการมาของดีลนี้นะคะก็คาดว่าน่าจะเป็นการที่เจ้าตัวเทนฮากค่ะเขามี connection ที่ดีกับบาเยิร์นมิวนิกมาก่อนนะคะ ก็เลยทำให้ดีลนี้ค่ะ จบลงได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ ฟาบริซิโอ โรมาโนค่ะได้ออกมารายงานนะคะว่าเชลซีบรรลุข้อตกลงกับทางเบนฟิก้าแล้วนะคะกับการเซ็นสัญญาเอนโซ เฟร์นันเดสค่ะด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติ 105 ล้านปอนด์นะคะแต่ว่าค่าตัวดังกล่าวค่ะยังไม่ใช่แค่เพียงสถิติของสิงห์บลูเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังทุบสถิติของเกาะอังกฤษค่ะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะเคยควัก 100 ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญาแจ็ค กรีลิชนั่นเองค่ะซึ่งที่ผ่านมานะคะเชลซีค่ะได้ให้ความสนใจในตัวของเอนโซมาตลอดนะคะทั้งตลาดซื้อขายเดือนนี้เลยนะคะแต่ว่าถึงแม้ค่ะว่าพวกเขาจะพร้อมจ่ายค่าตัวที่ 105 ล้านปอนด์นะคะแต่ก็ยังมีการติดปัญหาค่ะในการคุยเรื่องโครงสร้างการจ่ายเงินกับทางเบนฟิก้านะคะยังไม่ลงตัวสักทีนั่นเองค่ะซึ่งเชลซีนะคะก็จะต้องจับนักเตะตรวจร่างกายค่ะแล้วก็เคลียร์เอกสารให้ทันเวลาก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดด้วยค่ะ มาดูทางฝั่งอาร์เซนอลกันบ้างนะคะปิดตลาดซื้อขายด้วยการเซ็นสัญญาจอร์จินโญ่ของทางเชลซีมาเพิ่มตัวเลือกในแดนกลางนั่นเองด้วยค่าตัวรวมๆแล้วก็ประมาณ 12 ล้านปอนด์นั่นเองนะคะซึ่งอาร์เซนอลค่ะก็ต้องหานักเตะมาเสริมแดนกลางเช่นกันนะคะเนื่องจากว่าโมฮัมเหม็ดเอเนนี่ค่ะเขาพบอาการบาดเจ็บนะคะทำให้ตัวเลือกในตำแหน่งมิดฟิลด์ของพวกเขาเนี่ยเหลือไม่เยอะมากนักนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะพวกเขาพยายามที่จะคว้าตัวมอยเซสไคเซโดแล้วนะคะแต่ว่ายื่นข้อเสนอไปกี่รอบเนี่ยก็โดนไบรตันปฏิเสธกลับมาค่ะโดยข้อเสนอล่าสุดของพวกเขานะคะก็เชื่อว่าสูงถึง 70 ล้านปอนด์กันเลยค่ะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะประกาศการเซ็นสัญญาเปโดร เปาโลแบ็คขวาจากทางสปอร์ติ้งลิสบอนนะคะในการยืมตัวพ่วงเงื่อนไขบังคับซื้อขาดในภายหลังค่ะซึ่งเจ้าตัวนะคะเป็นเป้าหมายที่สเปอร์ให้ความสนใจมานานแล้วค่ะแล้วก็เจรจากับทางด้านสปอร์ติ้งเนี่ยก็ยาวนานนะคะมาจนถึงช่วงเวลาสุดท้ายของตลาดซื้อขายกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งสัญญาของเปโดร เปาโลนะคะก็จะมาในรูปแบบของการยืมตัวจนจบฤดูกาลพ่วงด้วยเงื่อนไขบังคับซื้อขาดราวๆประมาณ 40 ล้านปอนด์ค่ะ สื่อแดนน้ำหอมค่ะได้ออกมารายงานว่าดีลของฮาคิมซีเยกนะคะที่จะย้ายร่วมปารีสแซงต์แชร์กแมงค่ะส่อแววที่จะเกิดการล่มนะคะเนื่องจากว่าเชลซีส่งเอกสารที่จำเป็นไม่ทันกำหนดเวลานั่นเองค่ะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะเปแอสเชก็ได้เข้าพูดคุยกับสิงห์บลูนะคะเพื่อขอยืมตัวซีเยกค่ะจนในที่สุดนะคะช่วงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายเขาก็เจรจากันลงตัวนั่นเองค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะในดีลนี้ก็เกิดอุปสรรคขึ้นค่ะเพราะว่าทางเชลซีไม่สามารถส่งเอกสารที่จำเป็นเพื่อลงทะเบียนนักเตะได้ทันเวลาเส้นตายตลอดซื้อขายนะคะและสำนักข่าวฝรั่งเศสก็ได้ออกมาแฉเพิ่มเติมอีกนะคะว่าเชลซีเนี่ยมีการส่งเอกสารที่ไม่ถูกต้องสำหรับการปิดดีลซีเยกถึง3ครั้งด้วยกันนะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะเปแอสเชจะต้องเตรียมยื่นอุทธรณ์ต่อลีกเอิงเพื่อให้ลงทะเบียนซีเยกอย่างเป็นทางการได้ค่ะและว่าถ้าหากเปแอสเชนะคะยื่นอุทธรณ์ไม่ผ่านก็จะทำให้ ต้องอยู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงที่เหลือของฤดูกาลค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนคงจะชอบแล้วก็ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand นะคะวันนี้นะต้องไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ